ก็ควรให้ผู้อื่นอ่านจบก่อน ไม่ควรยืมหน้าไปอ่านด้วย เพราะเป็นการเสียมารยาท ไม่นำอาหาร ขนม น้ำ เข้าไปรับประทาน เพื่อจะทำให้กลิ่นเลอะเทอะให้แก่สถานที่ที่ได้หนังสือ เมื่ออ่านหนังสือเสร็จแล้วควรนำไปวางไว้ในจุดที่กำหนด เพื่อที่บรรณารักษ์จะได้สะดวกในการจัดหนังสือเข้าชั้นให้ถูกต้อง ไม่ใช้อุปกรณ์สื่อสารภายในห้องสมุด ไม่เพราะทำให้เกิดเสียงรบกวนสมาธิการอ่านของผู้อื่น ไปบท 2